จะขยายเรื่องนายทักษิณชินวัตรให้ฟัง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปพูดในงาน Flop Global CEO นะครับ โอ้โห ก็ตามสไตล์ทักษิณแหละครับ เรื่องพูดเอาดีใส่ตัวเนี่ยนะครับ ว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยเริ่มมาจากศูนย์ผ่านความยากลำบากมามากมาย ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจ ตัวเองได้เห็นทั้งนรก ก่อนเห็นสวรรค์ในธุรกิจและหลังจากนั้นก็โดดลงมาเล่นการเมือง เพราะทุกครั้งที่ไปต่างจังหวัดก็ยังเห็นคนที่ยากจนเป็นเหมือนเดิม ฉะนั้นจึงคิดว่านอกจากช่วยตัวเองแล้วช่วยครอบครัวแล้วทำไมไม่ช่วยคนที่ ไม่มี นี่แหละครับ ทักษิณบอกว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ทักษิณตัดสินใจลงเล่นการเมือง ช่วงที่ประสบความสำเร็จมาก ก็เห็นสวรรค์ในการเมือง และเห็นนรกตามมาทีหลังนรกสวรรค์ คือชีวิตของ ตนเองเลย มีขึ้นมีลงตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่บนพื้นดินแล้วไม่เอาแล้วสวรรค์ไม่เอาแล้วนรก คุณทักษิณ ครับ นะ ผมอยากจะบอกเรื่องในเวลาคุณพูดว่าคุณมาเล่นการเมืองเพื่อความเสียสละเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน โกหก นะ ไอ้ที่คุณรวยรวยรวยมา มันมาจากอะไร มาจากเอาเปรียบรัฐ นะครับ ทำสัญญาสัมปทานกับรัฐ นะครับ ได้เปรียบร่ำรวย นะไม่ใช่เพราะทักษะความสามารถในการค้าขาย และเมื่อ มามีอำนาจทางการเมืองก็ไปแก้กฎระเบียบนะครับ ไปแก้กฎหมาย เพื่อทำให้ตัวเองร่ำรวยมากยิ่งขึ้นจะบอกว่าทำเพื่อประชาชนได้อย่างไรผมไม่ได้พูดเองนะครับท่านผู้ชมครับคำพิพากษาของศาลเนี่ย มันยืนยันมันปรากฏชัดอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่ตอนนี้นะครับพูดกันว่าโอ้ย วันนี้พอศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเนี่ยนะทักษิณเป็นคนคุมเกมทางการเมืองผมเรียนท่านผู้ชมได้เลยว่า ไม่ใช่แล้วครับ ไอ้ที่ ออกมาพูดแสดงบทบาทต่างๆนะครับแท้จริงแล้วเนี่ย เพราะทักษิณกำลังเข้ามุมอับ ทั้งตัวทักษิณเองและรัฐบาลที่มีลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อย่างว่าแหละครับ คนอย่างทักษิณชินวัตรนะครับ เป็นคนที่มียุทธศาสตร์เป็นคนที่มอง สถานการณ์การเมืองไปข้างหน้า วันนี้นะครับการที่ทักษิณชินวัตรพรรคเพื่อไทยซัดกับพรรคประชาชน ที่ อุดรในการเลือกตั้งนายกอบจ.ต้องเรียกว่าเลือดลังนะครับโอ้โหแต่ละฝ่ายนะครับต่างก็ขุด ออกมาซัดกัน น่าจะนะครับประสานกันยากแล้ว เพราะพรรค ประชาชนเครือข่ายของธนาธร ออกมายืนยันเลยว่าทักษิณเลือก จะยืนอีกข้างอยู่แล้วไม่เอาพรรคประชาชนแล้วหักหลังนะครับแล้วก็ ที่คุณชัยธวัฒน์ออกมาพูดเนี่ยนะครับ ว่าตัวเองได้ขอให้คุณธนาธรเนี่ยนะไปพบทักษิณที่ฮ่องกงเนี่ย เพื่ออะไรก็เพื่อไปคุยเรื่องรัฐบาลและไปคุยแล้วไปถึงแล้วก็บอกว่าเรื่องมันมาไม่ทันแล้ว มันชัดไหมครับว่าทักษิณเนี่ย ครอบงำ มันชัดเสียยิ่งกว่าชัดนี่คุณชัยธวัฒน์นะ แต่เหมือนที่ผมเรียนแหละครับว่า เกมของทักษิณเนี่ยยังต้องเดินต่อไป และการเดินเกมของทักษิณนั้นไม่ธรรมดาแล้วครับไม่อย่างนั้น17 ปีนะ หนีอยู่ต่างประเทศ กลับมายังแสดงอาการยิ่งใหญ่ ก็ เมื่อวันเสาร์ ที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ มันมีข่าวที่เรียกว่า สื่อใหญ่ๆเขาไม่ได้สนใจกันเท่าไหร่นะครับ พรรคการเมืองใหม่พรรคหนึ่งเนี่ยเปิดตัว นะครับ ชื่อพรรคโอกาสใหม่ชื่อดีเลยครับ แต่โน่นครับไปเปิดกันที่ โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทนครสวรรค์โน่น นะครับโหมีคนมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับเนี่ยดูภาพเนี่ย แต่ สาเหตุที่ผมต้องเอามาเรียนกับท่านผู้ชมว่าน่าสนใจเนี่ย เพราะกรรมการบริหารพรรคทั้ง 16 คนเนี่ย ส่วนใหญ่ เป็นอดีตข้าราชการเกษียณของกระทรวงมหาดไทย หัวหน้าพรรคที่มีการเลือกกันในวันนั้นเนี่ยครับคือ คุณสุภกิจ โพประภาพันธ์นี่เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รองหัวหน้าพรรคนะครับคุณวีรชัย นาคมาศ ก็อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและมุกดาหาร เลขาธิการพรรค ชื่อคุณธงชัย ถืออดุล ก็เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์และบึงกาฬ นายทะเบียนพรรคซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญนะครับที่จะต้อง คุมผู้บริหารพรรคเนี่ยต้องมีคนที่สนิทชิดเชื้อไว้อกไว้ใจ นะครับก็มีคุณ เฉลิมพลมั่งคั่งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร แต่ผมเรียนนะครับบรรดาอดีตผู้ว่าทั้งหลายยังไม่น่าสนใจเท่ากับ สุภาพสตรีคนหนึ่ง ซึ่งเข้าไปเป็นคณะกรรมการบริหาร ท่านผู้ชมพูดแล้วเอ้ยคุณสนธิญาณ นะ ชื่อไม่เคยได้ยินเลยเดี๋ยวผมยังไม่บอกสุภาพสตรีที่เป็นคณะกรรมการบริหารคนนั้น ชื่อ นางสาวภัทรานันท์ ทองประพาน เห็นไหม ท่านผู้ชม งงไม่เคยได้ยินสำคัญยังไง อ๋อ ผมจะ ขยายความให้ฟังครับ นางสาวภัทรานันท์เนี่ยนะครับ เป็นน้องสาวของ นางพิชารัตน์เลาหะ พงษ์ชนะ ชื่อนี้พอคุ้นๆไหมก็ชื่อเล่นชื่อน้องออย นะครับ คุณออยคุณพิชารัตน์เนี่ยเป็นนางแล้วแต่งงานกับคนในตระกูลเลาหะพงษ์ชนะ ความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตัวน้องออยอยู่ที่ คุณพิชารัตน์นี่แหละครับ สำคัญยังไง ชื่อชั้น นะในทางการเมืองไม่มีอายุก็ยังน้อย แต่ท่านผู้ชมครับเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับ 6 ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะ สำคัญไหมล่ะ อยู่แถวหน้าระดับนักการเมืองดังๆนะ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ต้องอยู่ตามหลังคุณพิชารัตน์เลยใครอ่ะ คุณวิทยาแก้วภราดัยพี่น้อยของผม นะครับพี่ชัดนะครับ คุณชัชวาลคงอุดม สำคัญไหม นี่ระดับนายจุติไกรฤกษ์ไปเชิญมาร่วมพรรคเป็นอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ยังอยู่แถวหลังของคุณพิชารัตน์เลย และถ้าท่านผู้ชม search ด้วยความสนใจชื่อของคุณพิชารัตน์นะครับ ในการเลือกตั้งเมื่อปี 62 เธอเคยสังกัดพรรคพลังประชารัฐ มีตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์อยู่ในลำดับที่ 12 เป็นลำดับที่มีความ สำคัญเช่นกัน คนก็สงสัยว่า คุณพิชารัตน์มีความสำคัญอะไร นะครับผมก็สงสัย แต่ข้อมูลที่ผมรู้ได้อย่างหนึ่งก็คือว่า เธอเนี่ยเคยเป็นเลขาของคุณสารัตน์รัตนาวดี เศรษฐีใหญ่ ที่มีเงินทองทรัพย์สินหลายแสนล้าน พรรคโอกาสใหม่นี่นะครับมันไปเซ้งหัวมาจากพรรคเดิมที่ชื่อพรรคไทยเป็นหนึ่งนะ และ หลังจากที่จัดการเซ้งมาแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคโอกาสใหม่เนี่ยก็ย้ายสำนักงานใหญ่จากนครสวรรค์เนี่ย มาอยู่ที่อาคาร JW Tower ถนน ศรีนครินทร์เนี่ยเขตสวนหลวงนะมาอยู่ในกทมแล้ว กลายมาเป็น พรรคส่วนกลางแล้ว ผมเรียนท่านผู้ชม ว่าที่พรรคการเมืองนี้น่าสนใจเนี่ยนะครับอดีตข้าราชการกระทรวงมหาดไทยระดับผู้ว่าราชการจังหวัดมาร่วมกันอย่างคับคั่งเนี่ยนะครับ ผู้ว่าเนี่ยนะเป็นเบอร์หนึ่งของแต่ละจังหวัดนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เวลามาทำพรรคการเมืองเนี่ยมันศักยภาพไม่เพียงพอที่จะทำพรรคการเมืองขนาดใหญ่อย่างนี้ได้ละครับ เพียง แต่ว่า บุคคลเหล่านี้เขาเรียกว่าเปิดหน้าเป็นระลอกแรก นะครับ เราพูดถึง ข้าราชการในกระทรวงมหาดไทย นะบรรดาอดีตผู้ว่าทั้งหลายที่มาตั้งพรรคนะมาร่วมพรรคสร้างพรรคโอกาสใหม่เนี่ย มันทำให้ผมต้องคิดไปถึง ชื่อของอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยที่เขาเรียกว่าปลัดชิงปลัดชิง คุณฉัตรชัยพรหมเลิศนะครับซึ่งเกษียณอายุราชการไปเมื่อ30 กันยายนปี 64 นะครับ ปลัดชิงเนี่ยครับมีข่าวหลุดออกมาเป็นระยะว่าเป็นคนที่มีความสนใจทางการเมืองนะ และเติบโตประสบความสำเร็จในหน้าที่ ในยุคที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ต้องเรียกว่าในช่วงนั้นยาวนานเนี่ยนะครับ ตอนที่ จะหมดอายุรัฐบาล นะครับ ชุดพลเอก ประยุทธ์ในปี 62 จะมีการเลือกตั้ง กันใหม่ในปี 66 เนี่ยนะครับ ก็ มีข่าวว่า ปลัดชิง จะออกมาตั้งพรรคให้พลเอกอนุพงศ์ เพราะตอนนั้น มันมีข่าวออกมาค่อนข้างจะชัดแล้วว่า3 ป.พี่น้องแยกทางกันเดินพลเอกประวิตรไปทางหนึ่งนะครับพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ความพยายามของปลัดชิงก็ไม่ปรากฏผลเงียบหายไป กลับเกิดพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ที่แรมโบ้อีสานคุณเสกสกลเนี่ยนะไปจัดตั้ง พรรคการเมืองนี้ก็เอาคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยนะครับมาเป็นหัวหน้าพรรคและเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี บทบาทของปลัดชิงดูเหมือนว่าจะเงียบหายไป แต่หลังจากที่ พรรครวมไทยสร้างชาติพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ผมย้ำนะพ่ายแพ้อย่างยับเยิน คุณเศรษฐาทวีสินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ตามที่พรรคเพื่อไทยเสนอ ชื่อของปลัดชิง นะ คุณฉัตรชัย พรหมเลิศก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรครับ ก็เพราะ นายเศรษฐาตั้งให้เป็นประธานสอบกรณีที่เกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล นะครับผบ.ตร.ในขณะนั้นกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน น่าแปลกใจไหม ท่านผู้ชมว่าน่าแปลกใจไหมอยู่พลเอกอนุพงศ์มายาวนานพอรัฐบาลคุณเศรษฐามาปลัดชิงก็ได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญนะ ประธานสอบเนี่ย แสดงคุณเศรษฐาต้องไว้ใจเพราะตอนนั้นมันมีข่าวว่าปลัดชิง จะมาตั้งพรรคการเมืองให้กับคุณเศรษฐาจะจริงไม่จริงก็แล้วแต่ เพราะแหล่งข่าวรายงานว่ามันมีร่องรอยความแตกแยกกันแล้วระหว่างคุณทักษิณกับคุณเศรษฐาแต่ตั้งแล้วในวันข้างหน้าก็อาจจะเป็นพันธมิตรกันได้นะครับ แต่ ท้ายที่สุดเรื่องก็เงียบไป ตอนนี้ไม่เงียบแล้ว นะครับ ตอนนี้ไม่เงียบแล้วพรรคโอกาสใหม่เกิดขึ้นแล้ว นะครับความจริงนะท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวนะว่าปลัดชิงนะแม้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะจะร่วมมือกับบิ๊กแป๊ะนะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา และอีกคนหนึ่งก็คือบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะครับ จะร่วมกันก่อตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเพื่อให้เป็นหลักของฝ่ายอนุรักษ์ แต่ ข่าวนี้ก็ไม่มีการยืนยัน มันมาเป็นกระแสตอนที่ พลเอกอภิรัชต์เนี่ยนะครับ ได้กราบบังคมทูลลาออก นะครับจากราชการเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2567 นะครับเรียกว่าเอาละ นะมีอิสระที่จะทำงานทางการเมืองได้แล้วแต่แหล่งข่าวใกล้ชิดพลเอกอภิรัชต์ยืนยันว่า ไม่เอาละไม่มากับพวกนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นพรรคโอกาสใหม่เนี่ยนะครับ ที่ กำลังเกิดขึ้นและจะเดินต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันไม่แปลกใจหรอกครับที่จะต้องจับตาไปที่ปลัดชิง มือประสานนะครับ ส่วน จุดที่น่าสนใจและจะสัมพันธ์ กับการตั้งพรรคโอกาสใหม่ ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งมีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสเป็นหัวหน้าพรรค เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยครับ ทิศทางการเดินการเมืองของคุณพีรพันธ์เนี่ย ต้องเรียกว่า เฉียบขาด ปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่ จึงทำให้ขัดกับนายทุนพรรคซึ่งไม่รู้เป็นใคร ท่านผู้ชมอย่าถาม นะถึงจะรู้ผมก็บอกว่าไม่รู้ ทำให้สสในพรรคตอนนี้แตกกันออกเป็น2กลุ่มนะ2กลุ่มจะมีใครบ้าง ผมยังไม่เล่าก่อนแต่เพิ่งคุยกับลูกหมี นะลูกหมีก็คือ ชุมพลจุลไสย นะครับ มิตรร่วมรบกปปส.ที่เรายังยืนหยัดผูกพันลูกหมีก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง เราก็ว่ากันไปสสในพรรค รวมไทยสร้างชาติส่วนหนึ่งก็จะยืนหยัดอยู่กับคุณพีรพันธ์ อีกส่วนหนึ่ง ก็จะไป กับนายทุนเขาบอกว่านายทุน ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย จะไปหนุน พรรคโอกาสใหม่ นะครับ และพรรคโอกาสใหม่ที่ว่าเนี่ยนะครับ ผมเรียนย้ำมาตั้งแต่ตอนต้นว่าเฮ้ยผู้ว่าทั้งหลายเนี่ย จะมีศักยภาพทำพรรคขนาดนี้ขึ้นมาไม่ได้หรอก ชื่อชั้นมันยัง ไม่เป็นสากลไม่อยู่ระดับประเทศก็ให้จับตาดู บุคคลที่ชื่อ คุณปานปรี มหิทธานุกร หลังจากลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วข่าวคราวก็เงียบหายไปพักหนึ่งแต่ปรากฏว่าระยะนี้นะครับท่านผู้ชม เปิดตัวแสดงบทบาทออกมาเรื่อยๆในทาง การเมือง และ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการระดมนักธุรกิจนักวิชาการเข้ามาร่วมงานพรรคโอกาสใหม่อย่าง คับคั่ง ใครจะอยู่เบื้องหลังพรรคโอกาสใหม่นะครับ ผม ไม่สามารถรู้ได้นายทุนคนนั้นนะ แต่นะครับ แหล่งข่าวยืนยันว่าทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยเป็นไป ตามแผนยุทธศาสตร์ทางการเมือง ของฝากฝั่งทักษิณชินวัตรนะครับที่จะจับมือกันตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยมีพรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นแกน และพรรคร่วมรัฐบาลประกอบด้วยพรรคอะไรรู้ไหมฮะ 1. พรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พรรคประชาชาติพรรคประชาธิปัตย์และสุดท้ายก็คือพรรคโอกาสใหม่ เขามั่นใจว่านะครับ พรรคการเมืองเหล่านี้รวมกันแล้วจะได้เสียง เกินครึ่ง นะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าฝ่ายอนุรักษ์ตอนนี้ไม่มีช่องทางจะไปไหน บอกว่าจะไปที่ภูมิใจไทยเหรอ ภูมิใจไทยโอ้โหปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้นิดเดียว นะที่ได้ก็ได้สสเขตนะที่ทำงานกันอย่างเต็มที่รวมไทยสร้างชาติโอ้โหถ้าส่วนหนึ่งแตกมากับนายทุนมาอยู่พรรคโอกาสใหม่แล้วก็ เรียกว่าจะเหลืออะไร ส่วนพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็ถือว่าไม่อยู่ในสายตาของทักษิณชินวัตรนะครับเพราะ ได้รับคำยืนยัน มาว่าหลัง จากหมดสมัยนี้เลือกตั้งครั้งหน้านะครับ บรรดาสสของพรรคพลังประชารัฐ จะถูกดึงไปอยู่พรรคกล้าธรรม ของ ร้อยเอก ธรรมนัส ท่านผู้ชมครับพรรคฝ่ายค้าน นะที่เขาจะกัน ให้เกิดขึ้นในครั้งหน้าคือพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย นะครับเหมือนผมเรียนว่า พรรคประชาชนวันนี้นะครับเจ็บปวดรวดร้าวอย่างสุดแสนที่ถูก พรรคเพื่อไทยหักหลังนะครับ สาด กระสุนใส่กันอย่างเต็มที่นะครับ จบแล้วนะครับ ส่วน พรรคภูมิใจไทยนะครับ ตั้งแต่คุณทักษิณเชิญ คุณเนวินชิดชอบกับคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับมาเจอที่บ้านจันทร์สองล่าแล้ว สถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ดีขึ้นครับท่านผู้ชมครับพรรคภูมิใจไทยยังยืนยันที่จะขวางการแก้กฎหมายประชามติให้เหลือเพียงชั้นเดียว อย่างเปิดเผย ทั้ง ตัวของพรรคภูมิใจไทยเองและวุฒิสมาชิกสายสีน้ำเงิน นะครับรวมทั้งการเล่นงานกรณี ที่ดินสนามกอล์ฟอันพายเรียกว่าพรรคภูมิใจไทยเดินหน้าไม่มีแก่ถอย ผ่าน นะครับกรมที่ดิน ตัวทักษิณเองนะครับจริงๆเขาถือว่าคุณเนวินชิดชอบเนี่ยเป็นศัตรูคนสำคัญเป็นลูกน้องที่ทรยศเขานะ ปกตินะทักษิณจะ เรียกว่าไม่ยอมที่เชิญมาวันก่อนเนี่ย ก็เพราะต้องการประโยชน์บางอย่างที่ จะเคลียร์กัน ดังนั้นนะครับ ยุทธศาสตร์การเลือกตั้งครั้งหน้านะ พรรคโอกาสใหม่ จึง มีสถานะ เป็นพรรคตัวแปร ที่สำคัญ ส่วน เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยนะครับมันไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองข้างหน้า นะแต่ผมอยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชม ได้ฟัง ถึงเรื่อง นักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งประสบความสำเร็จมากโอ้ผมเนี่ย เรียกว่าชื่นชมเขาอย่างเต็มที่ ท่านผู้ชมคิดดูครับเศรษฐกิจประเทศเนี่ยย่ำแย่ บริษัทต่างๆเจ๊งคนตกงานกันเนี่ยนะเป็นพันเป็นหมื่นแล้ว แต่บริษัทนี้ เจริญเติบโต นะนักธุรกิจคนนี้ ร่ำรวย นะ เป็นอันดับต้นๆของประเทศถ้าท่านผู้ชมนึกหน้าไม่ออกเนี่ยก็ให้ดูภาพนี้ครับ เขาคือคุณสารัชถ์รัตนาวดี เป็น นักธุรกิจที่ไปตีกอล์ฟ กับคุณทักษิณและคุณอนุทิน เนี่ยครับคนที่หน้าตาดีๆเนี่ย ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับปกติคุณสารัชเนี่ยนะจะเก็บตัวมาก นะ ไม่เคยออกปรากฏตัวแสดงอาการอะไรทางการเมืองแต่วันนั้นไม่รู้ว่าคิดอย่างไรหรอกครับหรืออยากจะเปิดตัวเห็นว่ามีความสนิทสนมกับคุณทักษิณอันนี้ก็ไม่รู้ได้ ความไม่ธรรมดาของคุณสารัชเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมบอกว่ารวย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 วันนี้มีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ถึง 3.93 แสนล้านเอาพูดตัวเลขความจริงมันคือ4แสนล้านแล้ว เป็นเศรษฐีอันดับ 5 ของเมืองไทย มีบริษัทอยู่ในเครือเนี่ยนะครับ เรียกว่าเกือบ100 บริษัท นอกจากทำธุรกิจพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ย ล่าสุดก็ยังไปเทคโอเวอร์บริษัทอินทัช หรือบริษัทชินวัตรเดิมเนี่ยครับที่ทักษิณขายกับสิงคโปร์ไป แล้วคุณสารัชไปเทคโอเวอร์กลับมา อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเรียนท่านผู้ชมเลยบริษัทสื่อสารเนี่ยไม่ควรอยู่ในมือของต่างชาติมันอันตรายอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ถือว่าคุณสารัชเนี่ยนะครับ ได้ช่วยเหลือประเทศชาติ แต่ ผมเรียนนะครับว่าความไม่ธรรมดาของคุณสารัชเนี่ย มีบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่ ในมือสองข้าง ด้านหนึ่ง คือพลังงานด้านหนึ่งคือการสื่อสาร ทั้งสองกิจการเนี่ยครับเป็นกิจการที่เกี่ยวข้อง กับ ความมั่นคงของประเทศเป็นอย่างยิ่งและขณะนี้ก็เตรียมการในการที่จะควบรวมบริษัท Gulf Energy Development เนี่ยเข้ากับบริษัทอินทัช หลังจากควบรวมมาแล้วเนี่ยโอ้โหจะเกิดปรากฏการณ์ใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์อย่างแน่นอนนะเอามาเล่าเรื่องคุณสารัชให้ฟังด้วยความชื่นชมนะครับต้องถือว่าเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมนะครับ มันจะธรรมดาที่ไหน นะครับเศรษฐกิจของประเทศแย่ แต่คุณสารัชสามารถบริหารในบริษัทในเครือเนี่ย กำไร พุ่งไม่หยุด บริษัท Gulf Energy Development เนี่ยนะครับ ไตรมาส 3เนี่ยนะ สื่อรายงานว่า กำไรทะลักขึ้นไปเนี่ย 6,000 ล้าน และในปี 68เนี่ยนะนี่หนังสือข่าวหุ้นยังบอกว่า จะโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดคอแห้งครับแม่เล่าแล้วก็สนุก ข้อมูลเนี่ยท่านผู้ชมดูหน้าจอนะครับ บอกได้เลย ว่า ในแต่ละปีเนี่ย บริษัทเกาเนี่ยนะครับเอาเรียกชื่อสั้นๆ ทำกำไรไม่เคยต่ำกว่า 10,000 ล้าน ไอ้ส่วนกำไรดังกล่าวเนี่ยนะครับ ที่ปีละหมื่นล้านหมื่นล้านกว่าเนี่ยนะแล้วทำให้คุณสารัชร่ำรวยเนี่ยนะ มันจะเกี่ยวข้องกับค่าไฟฟ้าแพงหรือไม่เนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ผู้รู้ก็ไปช่วยหาคำตอบกันเอาเอง แต่ที่น่าสนใจที่ผมเรียนว่าคุณสารัชเนี่ยไม่เคยเปิดเผยตัวตนออกมาไปสนิทสนมกับใครเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเคยรู้เรื่องรู้ราวเนี่ย แต่ข้อมูลอันหนึ่งที่น่าสนใจ คุณสารัชเนี่ยนะครับเคยถูกคสช.เรียกไปรายงานตัวนะครับในการยึดอำนาจเมื่อปี 57เนี่ย ข้อหาก็คือ มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และทักษิณชินวัตรเพราะได้โครงการโรงไฟฟ้าไป 5,000 เมกะวัตต์ในสมัยรัฐบาลที่มีคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกนะ น่าสนใจอย่างยิ่งครับ ต่อมานะ คุณสารัชจะมีความสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์หรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้ แต่ คุณพิชารัตน์ เลาหพงษ์ชนะเลขาเนี่ย สามารถ เรียกว่ามานั่งตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์สำคัญในพรรคพลังประชารัฐเป็นลำดับ 12 และเมื่อ พลังประชารัฐแตกกันระหว่าง พลเอก ประวิตรกับพลเอกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์เดินมาสร้างพรรครวมไทยสร้างชาติ นะคุณพิชารัตน์ก็มาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ 6 นะ คุณสารัชจะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ยไม่รู้นะครับความน่าสนใจมันอยู่ที่คุณพิชารัตน์เนี่ยนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นข้อเท็จจริงที่ เอามาเล่าให้ฟังที่เหตุผลที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเผอิญเพิ่งไปเห็นภาพ ที่ คุณสารัชไปตีกอล์ฟกับคุณทักษิณท่านผู้ชมอย่าไปคิดอะไร ลึกซึ้งเลยนะครับ เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยเอาแค่หอมปากหอมคอก่อนโอ้ยผมเนี่ยชอบศึกษาชีวิตคนรวยแบบคุณสารัชเนี่ยนะครับ ข้อมูลตอนนี้เนี่ยมีเป็นแฟ้มๆนะเดี๋ยวโอกาสดีๆก็มาเล่าให้ฟังกันต่อ